ไปอุ่นรถ พร้อมกับไป ดูสวนกล้วย ฮ้องตามหลังแมวแง้วอ่ะลงจากบ้านปีชา สงสัยเขานอนที่บ้านปีชา ถ้าพูดได้อย่าบอกว่าหิวแล้วนะนะ เมื่อก่อนปีชามันไปขอข้าววัดมามันเลี้ยงนะนี่ สังเกตเห็นอยู่ มันได้ขนมได้อาหารมามันก็แบ่งให้เจ้า บัดดี้นี่ที่มันอยู่ด้วยกัน เออมันก็มีแมวเนี่ยเป็นเพื่อน มันก็มีจิตใจเมตตานะปีชานะ พอหมดมันไปแล้วก็ ไอ้ บัดดี้ก็ถูกลอยเคว้งแล้วกัน แต่นอนบนบ้านชานะเออ พอไปปุ๊บมันจะลงจากบ้านปีชาเสมอ เจ้าแมวตัวนี้นะ กินลูกกิน กินไม่มีอะไรอย่าไปเลี้ยวไปนู่น เดี๋ยวเห็นไอ้ชาเหรอ เห็นไอ้ชาบอกดูรถให้แล้ว